นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อุกาสะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต วันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทฐาเน สุปฏิทิตังสารีรังคทาตุงมหาโพธิงพุทธรูปังสการัถัง อหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโส อิเจตังรัตนตยังอหังวันทามิสัพพทา พุทธปูชามหาเตชวันโตธัมมปูชามหปัญโยสังฆปูชามหาโภควโห พุทธังธัมมังสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ปริสุทโธอหังพันเตปริสุทโธติมังพุทโธธัมโมสังโฆทาเรตุ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทอญกตังปุญญพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเทอญ โอมสีคเนสายะนมหะชยคเนสชยคเนสชยคเนสะ เทวามาตาชกีปาราวตีปิตามหาเทวา ลัทุวันกาโกคลเคสันตกเรเสวาเอกทันตะทยาวันตะจาระผู้ชาธารีมาเถ สินทุลเสเหมูเสกีอัสวรีอันธนโกอังคะเทตะโกกายาพัมมนโกกุตระเทตะโกนิรัธนมายา โอมนะโมชีวโกศิรสาอหัง การุณิโกสัพพสัตตานังโอสถทิพะมันตังปภาโสสุริยาจันทัง โกมารวโตปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอโรคาสุมนาโหมิ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสทารคตุติภริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิกิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน จีเประเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหะวัทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมสวนกาโลอยัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอยัมภทันตาณกาลบัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชลีประนมน้อมขึ้นเหนือเศียรสิโรธ เทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนงหมายแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิสา สาธุสักเค ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าที่สถิตอยู่ในช่องชั้นชกามาพจรสวรรค์ กาเมอยู่ในกามภพอันจังหวัดวง จะรูเปเทพพยดาเจ้าอันดำรงอยู่ในรูปภพ คีรีสิขรัตเต อยู่ในห้วงมหันนบสิงขอนเขตและขุนเขา จันตลิเขเทพพยดาเจ้าที่อยู่กันเนืองแน่นในอากาศ วิมาเน อยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทอง ทีเประเถเทพพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวง จะคาเมเทพพยดาเจ้าที่สถิตอยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนคหเนเทพพยดาเจ้าที่สถิตอยู่บนต้นไม้ไพรพฤกษาสาร เคหวัถุมหิเขเต เทพพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาค จายันตุเทวาเทพพยดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ย วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย ชละทละวิสเมเทพพยดาเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน ยักขะคันทัพพนาคาใช่แต่เท่านั้นอีกทั้งยักษาและคนทันพร้อมด้วยพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ ติดถันตาสันติเกยังเทพพยดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล มุนิวรวัจนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหน ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชะ สาทโวดูก่อนเทพเจ้าทั้งปวง เมจงเกษมสารตามอันดับ สุนันตุจงเงี่ยโสตสดับอัตธรรมอันล้ำเลิศ ขอเชิญเถิดทุกๆพระองค์ วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้ลงมาช่วยอำนวยพระพรชัยในการพิธีอันเป็นมหามงคล ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขงอกงามไพบูลย์พูนผลดลบันดาลให้เจริญวัฒนาสถาพร ด้วยศรัทธาบารมีศรีสวัสดิ์พัฒนะมหามงคล ขอจงดลบันดาลให้พิธีนี้จงสำเร็จกิจทุกประการ อันตรายจงอย่ามาย่ำยีบีทาโรคาภัยไม่มีมาเบียดเบียนเสนียดจันไรหนีห่างออกไปนอกเขตแดนบริเวณพื้นภูมิภาคนี้ จงมีแต่ความสมบูรณ์พูนผล เป็นสิริมหามงคลเจริญศรีสวัสดิ์สมกับความมุ่งมา่ปรารถนา ลาภผลมั่งคั่งซื้อง่ายขายคล่องเงินทองยศศักดิ์หลั่งไหลมาโดยทุกประการด้วยเทอญ ต่อไปเป็นพระคาถาประจุกน้ำมนต์ธรณีสาร สีโลเมพุทธเทวันจะนะลาเตพรหมเทวตา อัตเยนรากันเจวะ หะเถปรเมสุราปาเทถะเพชรลูกันเจวะสัพพกัมมะประสิทธิเม สมุหติสมุหตาสมุหเสนาลุยถอยยะคัจฉตะคัจฉมุมหิโอกาสิโอกาเสติ ติฏฐาหิสมุหติสมุหโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะคือองค์พระกกุสันโธ โมคือพระโกนาคมนะ พุทธคือพระพุทธกัสสปะ ทาคือองค์พระสมณะโคดม ยะคือพระศรีอริยเมตไตร ขอเดชะบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นี้ จงเสด็จลงมากำราบปราบหมู่มารไพรีทั้งฝูงผีปีศาจราชทูตทั้งผีพูดและผีพรายทั้งโป่งเปรตอสุรกายที่แกล้งกระทำมายาสาไถแกล้งให้มีโรคภัยไข้โรคาผีตายโหงผีตายหาจงอย่ามากล้ำกลายสารพัดที่สุดอาวุธทั้งหลายขอให้เกลี้ยกล่อมปราบสัตว์ทั้งหลายที่ดุร้ายเหลือขนาดทั้งอุบาทและจันไรทั้งคุณไสยและคุณมนต์ ที่เขาใช้ให้มาทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน อีกทั้งคุณผีและคุณคนคุณไล่กาผ้าพยนต์และอาถรรพ์ทั้งหลายเขาฝังไว้ในหนทางระหว่างประตูยนต์ ขอเดชะพระสัพพัญญูเจ้าจงลงมาทำลายด้วยวิชา ข้าพเจ้าขออาราธนาถึงคุณพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์ สวดมนต์วนสายศีลธรรมเป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นมงคลล้างโทษทันให้ห่างหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สารพัดเสนียดจันไรวินาศสันติขอให้ปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สิ่งจันไรทั้งหลายจงหนีห่างไกลออกไปจากเขตสถาน นอกขอบขันจักรวาลณกาลบัดนี้ พุทธังจักรวารังอหังปิตาชานามิ ธัมมังจักรวารังอหังปิตาชานามิ สังฆังจักรวารังอหังปิตาชานามิ โอมจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกรึงคะเร ทุติยัมปิโอมจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกรึงคะเรตติยัมปิโอมจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกรึงคะเร บทเจริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควา มือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกขึ้นในระหว่างเหนือคิ้วตั้งประนมบังคมนมัสการ ข้าพเจ้าขอระลึกนึกสรรเสริญเจริญพระคุณ พระบิดร21คุณมารดา12คุณแม่โพสพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรม39คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณแม่พระธรณี21คุณแม่พระคงคา12คุณพระเพลิง6คุณพระพาย7คุณอักษร41คุณอักขระ33 คุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุศาสตร์ คุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณมิสวาท คุณดวงแก้วทั้งสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีล10คุณศีล227คุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่ง จึงรวมเป็นคุณพระนวโลกุตตรธรรม ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะขอทำการสิ่งใด ขอจงให้ประสิทธิคุณ พระฤาษีนารอด คุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีหน้าวัว คุณพระฤาษีกัลยโกฏ คุณพระฤาษีพิลาภคุณพระฤาษีบรมโกฏ คุณพระฤาษีปัญญาสด คุณพระฤาษีสมมิตร คุณพระฤาษีผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ทั้ง108พระองค์ พร้อมทั้งผู้ที่ทรงฤทธาบารมี คุณพระศิวะคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาฬ คุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่ คุณพระมาตุลีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพลีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชน คุณพระทศพลคุณพระพุทธเจ้าทั้ง30ทัศ อันเป็นบารมี คุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์ คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาล คุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลาย คุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตร คุณพระอุณรุตคุณพระอุปคุตเถระ คุณพระอานนท์คุณพระควัมปติคุณพระตรีนิสิงเห คุณเลขคุณยันคุณพันคาถา คุณว่านคุณยาคุณตะกรุดพิสมร คุณผ้าประเจียดและมงคล คุณพระมหาศาตราอันเรืองเดชวิเศษสุด คุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระเสาร์10คุณพระพฤหัสบดี19คุณพระราหู12คุณพระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่เคยได้อุบัติขึ้นมา ขอให้ประสิทธิสิทธิจังงังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสถีพระวันตุเม ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท้าวไทยเทเวศทั่วทิศา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระวิษณุกรรมก่อน ขอยอกรประนมก้มเกศา เพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่รู้เรื่องงานการโยธา ขอเชิญให้ท่านเสด็จลงมาด้วยเพื่อจะช่วยสร้างโรงราชพิธี ยาวรี36ห้องซึ่งจะได้เป็นที่รับรองปวงเทพไทยเทวา ที่จะได้อัญเชิญมาประชุมกันในวันนี้ สาธุสาธุ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญผู้ที่เจริญด้วยเทวฤทธิ์ด้วยอิทธิฤทธิ์ด้วยบุญญฤทธิ์ อันสถิตอยู่ยังที่สถานพิมานแมนแดนสวรรค์ ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปจนถึง16ห้องชั้นฟ้า ขออัญเชิญให้ท่านจงเสด็จลงมาเพื่อจะได้เป็นสักขีพยาน ในการงานพิธีครั้งนี้ ทั้งทั่วทุกชั้นฟ้าทุกราศีในบัดนี้ ขอเชิญเสด็จลงมาตามลำดับ เสด็จลงมาตามมรรคาเชิญประทับในโรงราชพิธี ข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการ อันพระสยมบรมพรหมาธิราชเจ้าท่านได้กำหนดไว้ พระอิศวรพระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราช พรหมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุลีท้าวมาลีวราช สหัสนัยไตรตรึง อัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมทุกๆพระองค์ พรหมที่เหมาะสมกับการงานพิธีนอกจากนี้ก็ยังมีเทพนารีทั้งหลายไม่ต้องอธิบายระบุนาม ข้าพเจ้าพยายามจะอัญเชิญท่านทุกพระองค์จงเสด็จลงมาโดยทั่วกัน ลำดับต่อจากนี้ก็ยังมีพระฤาษีชีไพรที่ได้ทรงบำเพ็ญพรต อยู่ตามเทือกเขาและถ้ำไม่กำหนด ตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีอิศวรมุนีภพพระฤาษีกัลยโกฏ พระฤาษีโพธิสัตว์พระฤาษีโคดม พระฤาษีโคตบุตรพระฤาษีหน้าวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีจตุทิพยเนตร พระฤาษีพรหมเมธพระฤาษีพรหมัง พระฤาษีเกตโกมุตพระฤาษีสัตตบุตรพระฤาษีสัตตบง พระฤาษีพิราบพระฤาษีพิรอดยอดตำรับ และพระฤาษีเพชรฉลูกัน พระฤาษีปัญญาสดพระฤาษีไกรสอน ขอเชิญท่านทั้ง108พระองค์ที่ทรงศีลสังวรทั้งหมด ที่ทรงพรตพรหมจรรย์อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถานป่าหิมพานต์เขาไกรลาศ สัตตบงกฎ ขออัญเชิญทั้งหมดจงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทให้งานพิธีนี้เป็นผลสำเร็จโดยสมบูรณ์ ใช่แต่เท่านั้นท่านท้าวชมพูทวีป เจ้ากรุงพาลีพระภูมิเจ้าที่อันเรืองเดชอำนาจ เมื่อได้ยินเสียงก้องร้องประกาศด้วยใจสะอาดปราศจากราคี ทั้งพระแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพลิงแม่พระพายที่เคารพ อีกทั้งแม่พระโพธิ์ศพและพระพิรุณอันมีคุณอันยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้ามีใจภักดีศรัทธากล้า ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาพระยายมราชยมบาล ทั้งเทวทูตนายทวาร ขอจงเสด็จมาป้องกันอันตราย ขอให้ปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจันไรบันดาลโชคชัยให้มี ขอเชิญท่านทั้งหลายจงเสด็จลงมาสู่โรงราชพิธีทุกๆพระองค์ในกาลบัดนี้ด้วยเถิด อีกทั้งครุฑธาวาสุกรี กินนรีกินนารา เพชรพญาธรที่เขาไกรลาดหิมพานต์พิมานแมนแดนสวรรค์สถานพิมานฉิมพลีข้าพเจ้านี้ขออัญเชิญท่านมา ขอเชิญพระราหูพิเภกทศกัณฐ์กุมภกันอินทรชิต รามสูรเรืองฤทธิ์ท่านท้าวคีรีเนตรท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านท้าวหัสกันท่านท้าวหิรัญฮูวิรุณหกวิรูปักษ์นนทยักษ์อนันตยักษ์ พระพิราบผู้มีพระคุณ ขอให้มาช่วยเจือจุนหนุนนำ โพยภัยไม่ให้มาย่ำยีด้วยเกรงฤทธาบารมี ใครกระทำย่ำยีไม่แผ่วพาน ขออัญเชิญทุกๆท่านที่ได้เอ่ยนามมาประจำโรงราชพิธี อีกทั้งท่านเจ้ากรุงบาดาล ท้าวผู้ชงคราชานาคราชคนทันนาตกูเวนผู้เป็นใหญ่ วิชาธรวิทยาธร จงขึ้นมาช่วยอวยพรให้โชคชัยขอเชิญให้มาประทับในโรงราชพิธีเพื่อจะเป็นสักขีพยานในการมงคลครั้งนี้ ต่อไปเป็นการอ่านองค์การ พุทธังทาภัสสะธัมมังทาภัสสะสังฆังทาภัสสะ วันทิตวาอาจาริยปาทังอันตรายะวินาสันติ สิทธิพุทธาสิทธิธัมมาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาชัยยาสิทธิ พระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง มาตาปิตาครูอาจาริยะเทวะสัพพคุณังโสถีพระวันตุเม อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอนมัสการถึงคุณแก้วสามประการ คือเป็นสิ่งประเสริฐในโลกพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆัง แก้วทั้งสามประการอันเป็นประธานโลกนี้ ข้าพเจ้าจะนมัสการถึงพระศรีอริยเมตไตร พระศากยมุนีโคดมพระบรมไตรโลกนาถ จงเสด็จมาเหนือเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอนมัสการถึงพระองค์อันทรงพระธรรมพระกรรมฐาน 84,000 พระธรรมขันธ์ จบพระปิฎกกันไตรพระวินัยพระวิสูตรพระวินัยทุกๆตำนาน พระไตรลักษณ์พระอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์คือพระวิภังค์พระสังคินีพระธาตุกถาพระคาถาวัตถุ พระยมกะพระบุคละบัญญัติ พระสารีริกธาตุทั้ง17ตำนานพระโมคคัลลายานพระสารีบุตรพระอุปคุตพระอุณรุตเถระ พระควัมปติพระอุบาลีพระกัสสปะเถระเจ้าพระพุทธสิหิงค์ พระอานนท์พระปฏิมากรพระพุทธสิกขีพระฉิมพลี พระสังกัจจายนะพระพุทธบาทพระปรมัตถ์พระเตมีราช พระธาตุพระชินราชพระชินสี พระศรีศากยมุนีพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระเสมาชัยพระอุโบสถ พระปัจเจกโพธิพระเจ้าสิริสุโธธนะพุทธบิดา พระนางสิริมหามายามารดาของพระพุทธองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์9 ล้าน 9 โกฏ 84,000 พระธรรมขันธ์รู้จบพระปิฎกกันไตร ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระอิศวรพระนารายณ์พระพุทธกิเนศพระพุทธกินายพระพุยพระพาย องค์อุมาเทวีพระลักษมีพระสรัสวดีนางมณีเมขลาพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระมาตุลีหัสกันฤทธิ์โภคาวนะ พระพิรุณพรหมโลกพรหมจักรพระทิพยเนตรพระพิฆเนศ พระเพชรฉลูกันปัญจยมนา แม่ธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพลิงแม่พระพาย นางกวักแม่พระโพธิ์ศพ ท้าวไพจิตราสูร พญาครุฑพญานาคปลาอานนท์คชสีราชสีอินทรีดง 84,000 อันเป็นบริวารเทพพยดา พรหมปโรหิตาท้าวสหัมบดีพรหม พรหมอารักษ์อันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ในวิมานภูมิ พฤกษาอารักษ์เทวดาเดินหนในอากาศ เทวดาในชั้นจาตุมหาราชสวรรค์ เทพเทวดาในชั้นดาวดึงสา ฉันขออัญเชิญมาช่วยข้าพเจ้าทุกๆนิคมขอบจักรวาล เทพยดาทั้ง16ห้องวิมานชั้นสวรรค์ขออัญเชิญมาประชุมกันในวันนี้ทั้งเทวดาอารักษ์ทั้ง8ทิศ พระภูมิเจ้าที่และเจ้ากรุงพาลี จงมาดำรงคุ้มตัวข้าพเจ้าคุ้มเสนียดจันไรด้วยฤทธาสารพัดการใดๆขอให้ประสิทธิ์ สิทธิแก่ข้าพเจ้าอิติปิโสภควา อีกคุณแก้วทั้งสามประการขอให้มาสิงสู่อยู่ในเกล้าเกศาของข้าพเจ้าทุกวันวาน ขออัญเชิญบรมครูในสัพพะโลกาจารย์ทั้งคุณบิดรคุณมารดา จงมาสิงสู่อยู่ในตัวของข้าพเจ้าทุกเวลา สิทธิพุทธามหาลาภังสัพพสุขขังพระวันตุเม สิทธิธรรมามหาลาภังสัพพสุขขังพระวันตุเม สิทธิสังฆามหาลาภังสัพพสุขขังพระวันตุเม นะโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังปรมังสุขัง อธิตะเตโชชัยไตรตรึงทั่วโลกธาตุ จงเสด็จมาประสาทให้ข้าพเจ้า ขอให้ท่านมาคุ้มครองเสนียดจันไรจงอย่าได้มาบังเกิดมีเวรมีภัยทั้งหลายขึ้นมาเลย นะโมธัมมายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจจังปรมังสุขัง อธิตะเตโชชัยไตรตรึงทั่วโลกธาตุขอจงเสด็จมาประสาทให้ข้าพเจ้า ขอให้ท่านจงมาคุ้มครองเสนียดจันไรทั้งหลายจงอย่าได้บังเกิดโรคภัยทั้งหลายอย่าบังเกิดมีมาเบียดเบียนเลย นะโมสังฆายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจจังปรมังสุขัง ต่อไปเป็นการถวายเครื่องบูชาครับ อัคคี พระหูบุปผังสักการะวันทนังพรหมเมธพรหมังอินทริยังอินตรังเทวานังรุกขเทวานังพฤกษเทวานังอาจาริยเทวะ ธรณีคงคานังสัพพะเทวานัง เทวตาอาคันตุกะ สาธุกังมุนิวรวัจนังนมัสสการิยะเทวโสถีพระวันตุเม ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องตั้งตามที่มี เพื่อเป็นการสักการะวันทาพระพรหมพระอินทร์เทพเทวดาทั้งหลายรุกขเทวดาทั้งหลายพฤกษเทวดาทั้งหลายครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่พระธรณีแม่พระคงคาล้วนแต่องค์เทพเทวาทั้งหลายเทวดาที่ล่องหนสัญจรไปมาพระฤาษีทั้ง108ที่อยู่ทั่วไป ข้าพเจ้าขอนมัสการมอบถวายของที่จัดไว้นี้พร้อมทั้งพลับพลาและที่ประทับของเทพเทวาทั้งหลาย จงรับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดกาลนานเทอญ จุดธูปขึ้นมาอีกกำมือหนึ่งปักที่เครื่องสังเวยทีละดอกให้ครบครับแล้วผู้ประกอบพิธีก็กล่าวนำ ทางเจ้าภาพและใครๆก็ว่าตาม ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้บูชาทุกท่านที่มาจากการอัญเชิญที่ได้จัดสรรพากันสรรเสริญท่านผู้เจริญด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่งเจ้ากรุงพาลีพระภูมิเจ้าที่ชัยมงคล จงอย่าร่ำไรเร่งให้เกิดผล ได้จัดเครื่องบนตั้งวางมากมาย พวกข้าพเจ้าน้อมเกล้าถวาย ผิดบ้างพลั้งใด อภัยทั่วกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายเต็มใจจัดสรรถวายเทพเทวันทุกท่านที่มา หัวหมูบายสีมีทั้งเหล้ายาเป็ดไก่ปูปลากุ้งพล่าปลายำต้มแดงต้มขาวจัดเข้าอันดับ3มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำมีตามต้องการ ผลไม้5อย่างแต่ครั้งโบราณทุกสิ่งสำคัญจัดสรรนำมา ทั้งขนมหวานมันอันรสโอชา ขนมถั่วขนมงานำมาใส่จาน หนุนเนื่องเฟื่องฟูเชิดชูสูงชั้นนมเนยเผือกมันครบการพิธี คำลาเครื่องสังเวยครับชยันตุ โพนโต อิทัทาณศีลา เนกขมปัญญา สหวิริยะ ติสัจจาอธิฐานะ สมาธุเปกขา อุทยา โวทิสาวินติ อเสสโต ในที่สุดนี้ขออำนาจพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาล ให้ท่านผู้มาร่วมพิธีนี้ทุกคนจงประสบความสุขความเจริญสำเร็จผลสมความปรารถนาโดยทุกประการด้วยเทอญ